สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเส้นลายมือ by ซินแสไฮนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องศาสตร์การสักลายมือเศรษฐีนะคะ ว่าสักลายมือเศรษฐีไปแล้วนะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องอะไรบ้างอะค่ะ ให้ซินแสไฮนะคะ ช่วยอาบอกหน่อยนะคะ
ค่ะ การสักลายมือเศรษฐีนะคะว่าเสริมอะไรบ้างนะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของอาหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะคะสักกระตุ้นเรื่องของให้เรามีหลักทรัพย์มีบ้านมีรถนะคะเสริมเสริมความมั่นคงให้กับตัวเรานะคะ แล้วก็สักเกี่ยวกับเรื่องเสริมอำนาจบารมีนะคะ เสริมเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องต่างๆ เรื่องของผู้อุปถัมภ์คนคอยช่วยเหลือนะคะ แล้วก็สักเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมี เสริมในเรื่องของโชคแบบฟุกๆถูกหวยรวยเบอร์ค่ะค่ะ แล้วก็เสริมเกี่ยวกับเรื่องของเส้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้เรารอดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะซินแสไฮ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ